ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำ ในวันพุธ วันที่ 4 เดือนที่ 9 ในหัวข้อเรื่อง มันเป็นการต่อสู้ที่ดี และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม 1 ทิโมธีบทที่ 6 ข้อที่ 12 จงต่อสู้อย่างเต็มที่เพื่อความเชื่อ จงยึดชีวิตนิรันดร์ให้มั่น คือชีวิตที่พระเจ้าทรงเรียกให้ท่านไปรับ ในตอนที่ท่านกล่าวคำยอมรับอันดีต่อหน้าพยานหลายคน พี่น้องคะ ไม่ว่าคุณจะรู้หรือไม่ก็ตาม ในฐานะคริสเตียน คุณอยู่ในการต่อสู้ บางคนไม่ชอบที่จะได้ยินเรื่องนี้ เพราะพวกเขาไม่เต็มใจที่จะต่อสู้ ในทางกลับกัน พวกเขาหวังว่าทุกอย่างจะลงตัวพอดี ไม่ คุณต้องต่อสู้ ทำไม เพราะว่ามีศัตรูกำลังทำงาน เพื่อให้แน่ใจว่าทุกอย่างจะไม่ลงตัวสำหรับคุณ พี่น้องคะ จงเข้าใจว่าโลกนี้เป็นศัตรูกับความเชื่อของคุณ นั่นคือเป็นศัตรูกับราชอาณาจักรของพระเจ้า อย่างไรก็ตาม พระเยซูตรัสว่า จงมีใจกล้าเถิด เพราะว่าเราชนะโลกแล้ว ยอห์นบทที่ 16 ข้อที่ 33 ดังนั้นเราไม่ได้กำลังพยายามเอาชนะโลก เราชนะแล้วในพระเยซูคริสต์ และรักษาไว้ในสถานะนั้นด้วยความเชื่อของเรา พระคัมภีร์กล่าวว่า ความเชื่อของเราคือชัยชนะที่เอาชนะโลก เพราะทุกคนที่เกิดจากพระเจ้าก็มีชัยเหนือโลก และความเชื่อของเรานี่แหละ เป็นชัยชนะที่มีชัยเหนือโลก 1 ยอห์นบทที่ 5 ข้อที่ 4 พี่น้องคะ ตอนนี้คุณคงเข้าใจแล้วว่า ทำไมพระองค์จึงบอกให้เราต่อสู้อย่างเต็มที่ เพื่อความเชื่อ ความเชื่อคือชัยชนะ ดังนั้นจงมองด้วยตาแห่งความเชื่อเสมอ จงมองเห็นจุดจบตั้งแต่ต้นและจดจ่ออยู่กับพระคำ โดยรู้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ชัยชนะของคุณก็ถูกรับประกันไว้แล้ว นั่นเรียกว่าการต่อสู้อย่างเต็มที่เพื่อความเชื่อ เพราะว่าคุณจะชนะเสมอ นี่คือ3สิ่งสำคัญที่ควรทราบในขณะที่คุณต่อสู้อยู่ในการต่อสู้อย่างเต็มที่เพื่อความเชื่อ นั่นคือจงปฏิเสธที่จะพิจารณาการรับรู้ทางประสาทสัมผัส และจดจ่ออยู่กับพระคำ ประการที่2จงรับการเปลี่ยนแปลงความคิดของคุณเรื่อยๆด้วยพระคำ และให้พระคำเป็นแรงบันดาลใจของคุณ โรมบทที่ 12 ข้อที่ 2 และยากอบบทที่ 1 ข้อที่ 25 จากนั้นจงใคร่ครวญพระคำเพื่อให้พระคำส่งผลต่อชีวิตของคุณมากขึ้น โยชูวาบทที่ 1 ข้อที่ 8 ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณพระองค์สำหรับชัยชนะ ที่พระองค์ได้ประทานให้แก่ข้าพระองค์ในพระเยซูคริสต์ ข้าพระองค์ยืนหยัดมั่นคงในสิทธิอำนาจ ที่พระองค์ได้ประทานให้แก่ข้าพระองค์ โดยรู้ว่า ไม่มีอาวุธใดที่สร้างขึ้นเพื่อต่อต้านข้าพระองค์ จะประสบความสำเร็จได้ ข้าพระองค์ขอบพระคุณสำหรับชีวิตของพระเจ้าในตัวข้าพระองค์ ซึ่งกำลังทำงานในทุกเส้นใยของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ได้รับชัยชนะในทุกสถานการณ์ ในพระนามของพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า ให้เราต่อสู้อย่างเต็มที่เพื่อความเชื่อของเรา เพราะความเชื่อคือชัยชนะ จงมองด้วยสายตาแห่งความเชื่อเสมอ จงมองเห็นจุดจบตั้งแต่ต้น และจดจ่ออยู่กับพระคำ โดยรู้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ชัยชนะของคุณก็ถูกรับประกันไว้แล้วค่ะ นั่นเรียกว่าการต่อสู้อย่างเต็มที่เพื่อความเชื่อ เพราะว่าคุณจะชนะเสมอ ดังนั้นจงใคร่ครวญพระคำของพระเจ้า เพื่อให้พระคำนั้นส่งผลต่อชีวิตของคุณมากขึ้นนะคะ พระเจ้าเสริมกำลังค่ะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์